สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านพบกับรายการรู้ทันประเทศไทยค่ะและดิฉันกิติมาธารารัตนกุลนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าวันที่สามมีนาคมนี้แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นชาวกรุงเทพมหานครมีชื่อในทะเบียนบ้านนะคะท่านจะต้องไปใช้สิทธิ์ในการเลือกเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ เราเห็นตอนนี้จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก็ว่าได้สำหรับการหาเสียงของผู้ว่าราชการผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะเรายังไม่มีผู้ว่าจนกระทั่งวันที่สามมีนาคมเราถึงจะทราบนะคะช่วงนี้เราก็จะเห็นการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายแต่ก็ต้องกลับมามองว่าแล้วการหาเสียงนโยบายของผู้สมัครผู้ว่าแต่ละคนเนี่ยได้ตอบโจทย์คนกรุงเทพจริงหรือไม่คนกรุงเทพทุกคนอยากได้ความสุขนะคะแต่ว่าใครจะเป็นคนนิยามความสุขให้กับเราได้เดี๋ยวนี้เราจะไปรู้ทันกันค่ะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคนกรุงเทพเนี่ยต้องการความสุขแต่ความสุขที่ว่าเนี่ยรูปแบบเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะผ่านท่านผู้มีประสบการณ์ต้องเรียกว่าทั้งประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์การทำงานประสบการณ์ต่างๆนานาจะมาเล่ามุมมองตรงนี้ผ่านเผื่อคุณผู้ชมจะได้ เข้าใจว่าเอ๊ะตกลงแล้วความสุขที่เราอยากได้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะคะวันนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์ปราโมทไม้กลัดนะคะท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทานแล้วก็ดรสุรพลศรีวิทยาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปคุยเรื่องนโยบายเรื่องรายละเอียดกันเนี่ยค่ะเห็นการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยจนกระทั่งโค้งสุดท้ายวันนี้เอาในสายตาของอาจารย์ปราโมทก่อนค่ะอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ผมมองว่า ผู้สมัคร ทุกท่านนะฮะ
ค่ะ
ไอ้นี่มันเป็นเรื่องราวกระบวนการหาเสียง <laughs> หาเพื่อให้ได้เสียง <laughs> ก็เอาละผมผมไม่วิจารณ์ตรงๆนะครับ
ค่ะ
ที่พูดเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่า จะทำอะไรให้กับชาวกรุงเทพอย่างเป็นรูปธรรมที่เราอยากจะเห็น
อืม
นะฮะเอ้ไอ้นี่ ในแง่ของผมนะฮะ
อือหือ
ผมมองไม่ออกว่า เขาจะมาทำอะไรกับให้กับชาวกรุงเทพที่เป็นรูปธรรมในแง่ของการให้ชาวกรุงเทพได้มีความสุข
อืม ค่ะ
ได้มีการเปลี่ยนแปลง จาก อดีตหรือสมัยปัจจุบันนี่ไปสู่สภาวะ ความเป็นอยู่ที่ดี ชาวกรุงเทพไม่ต้องการอะไรมากหรอกครับ <coughs> ผมมีความเห็นว่าบ้านผมก็เอก็ดีชุมชนใกล้เคียงก็ดีหรือแม้ทั้งท้องที่อื่นก็ดี นะครับอยากจะเห็นบรรยากาศสิ่งที่อยู่รอบตัวตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคูคลองไม่ว่าจะเป็นขยะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวตัวเราเนี่ยในชีวิตประจำวันที่เราอยู่กันเนี่ยขอให้อะไรล่ะครับ อย่าให้มันรุงรัง <laughs> ให้มันเรียบร้อยพูดกันง่ายๆนะครับไอ้นี่นะเป็นที่พึงปรารถนาของ
อ่า ค่ะ
อ่าผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
นะฮะไอ้นี่เป็นหน้าที่ของ
ผู้ว่า
คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม ค่ะ
แต่อาจจะไม่น่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ท่านอาสาเข้าไปเนี่ย จะไปเป็นผู้นำการบริหาร ผู้นำการบริหารคือแก้ไขปัญหาต่างๆ
ค่ะ
ที่ชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยมันประสบกับความอึดอัด ในเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่อย่างที่พวกเนี้ยทางด้านกายภาพนี่แหละครับไม่ต้องเอาอะไรมาก นะฮะโดยมีผู้ทำงาน
อืม
ผู้ทำงานเนี่ยก็ก็เป็นระบบราชการอยู่แล้วนะฮะก็สำนักอะไรต่างๆเป็นข้าราชการเป็นระบบราชการอยู่แล้ว นี่หน้าที่ของท่านที่เขาไปเป็นผู้บริหารเนี่ยจะทำยังไง
อืม
เอา นำ กระบวนการของการปฏิบัติงานของราชการเนี่ย มาทำ ในสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่เห็นกันชัดๆเอากันง่ายๆเนี่ยนะเรื่องราวของเขตต่างๆมีถนนหนทาง
ค่ะ
มีคูคลองมีขยะ ฟุตบาทรุงรังอะไรแบบเนี้ยเอาให้มันโปร่งโล่งสะอาดหูสะอาดตาผมขอขอเบื้องแรกแค่นี้นี่ในแง่ของผมนะ
ชัดเจน มันยาก มันยากเหมือนกันนะคะอาจารย์พูดเหมือนมันง่ายแต่มันยากนะ
ยากหรือเปล่า แต่มันต้องทำอ่ะ
ต้องทำ
ถึงถึงแม้ว่ามันจะถูกหมักหมมมาอย่างไร
ค่ะ
มันหมักหมมมานะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้ามาเริ่มเริ่มกระบวนการให้ชัดเจนนะนับหนึ่งกันใหม่นับสองกันใหม่แล้วก็ ตั้งมาตรการอันนี้ว่าในอนาคตสี่ปีอาจจะไม่สำเร็จ ดีนัก แต่ว่าจะได้เชื่อมโยงวางรากฐานไปอีกสี่ปีในอนาคต เมื่อก่อนเนี่ยสมัยผมยังอะไรล่ะยังเป็นนายช่างหนุ่มๆทำงานที่กรมชลประทานเนี่ย
ค่ะ
ยังเป็นแค่การหนุ่มๆตอนกลางคืนเนี่ย จะเห็น รถรถกวาดถนนที่มีน้ำพรมอยู่ด้วยหมุนหมุนคล้ายๆรถบดถนนอ่ะ
อืม ค่ะหมุนหมุนอ่าอ่าค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้ในในยุคสมัยเนี่ย
ไม่มี ไม่เห็นนะคะ
ระยะสักสิบปีไม่เคยเห็นเลย
ค่ะ อืม
เมื่อก่อนเนี่ยยังเห็นคน กวาดถนน อย่างโน้นอย่างนี้ก็สงสารคนกวาดถนนนะฝุ่นดูดฝุ่นกัน
ใช่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่แสดงถึงความมุ่งมั่นในการทำของเขาแต่ตอนนี้ไม่เห็นเลย
ค่ะ
และอะไรต่างๆแบบนี้ไม่ไม่จะหมายความว่าสิ่งที่ผมเคยอยากเห็นในอดีตและขอให้มันมีในปัจจุบันไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
แต่ว่าก็จะเป็นรูปในกระบวนการทำให้มันชัดๆกรุงเทพมหานครคือเทศบาล
อืม
ขนาดใหญ่ เทศบาลมหานครก็แล้วกัน งานของเทศบาลมีอะไรเนี่ยเอาแค่นี้ทำในหน้าที่นี้งานแบบนี้
อืม ค่ะ
ให้มันอะไรล่ะครับเห็น ความเรียบร้อย นะเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะชาวบ้าน ก็สามารถที่จะออกมาเดินสูดอากาศ เดินเล่น เพราะอะไรแต่อะไรมันโปร่งมันโล่ง สะอาดสะอาดตา
ค่ะ
นะฮะไอ้นี่แหละครับคือคือเนี่ยนี่คืออยากเห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม
อืม
จะขึ้นรถเมล์ฟรีฟรีจะ
ขึ้นเรือฟรีไหมคะ
อะไรอย่างนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะ ไม่รู้นะนะผมมีความเห็นกันก่อนนะครับนะครับครับ
ค่ะอันนี้จากอาจารย์ประโมทนะคะแล้วอาจารย์สุรพลล่ะคะ
ก็
เดี๋ยวนิดนึงนะคะเพราะอาจารย์ประโมทบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปมองสเกลใหญ่เลยเพราะกรุงเทพเนี่ยเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นมองแค่เทศบาลแต่ปรากฏว่าเราเห็นการเมืองระดับชาติเนี่ยลงมาดิฉันขออนุญาตใช้คำวัยรุ่นว่าเล่นใหญ่
ครับ ฮะ ครับฮะ ตัวท้องถิ่นครับผม ฮะ ฮะ ครับ ฮะฮะ
เล่นใหญ่กับการเมืองท้องถิ่น
ฮะ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของนโยบายแต่ละพรรคเนี่ยที่ตกลงแล้วเนี่ยเราดิฉันก็งงว่าตกลงเราจะเลือกสสเราจะเลือกผู้ว่ากรุงเทพกันแน่
ครับ ฮะฮะ
<laughs> มันมันมีการเมืองระดับชาติเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นตัวนโยบายที่อาจารย์มองเนี่ย
ครับ ผมผมผมดูว่ามันเหมือนเป็นการเข้ามาแทรกแซงแล้วต้องการจะใช้อาศัยฐานเสียงท้องถิ่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เพื่อการเลือกตั้งทั่วไปคราวหน้าด้วยนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งซึ่งไม่ถูกนะฮะ
ค่ะ
โดยหลักสากลแล้วมันควรจะแยก
อืม
สองส่วนแล้วมันเป็นเรื่อง รัฐบาลก็จะเป็นเรื่องนโยบายระดับชาติส่วนนะฮะส่วนทางด้านกทมเป็นเรื่องการปกครองท้องถิ่นอย่างเช่นท่านอาจารย์ประโมทบอกว่าเป็นเทศบาลมหานครใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็มีข้อสังเกตว่าการหาเสียงของของของผู้ว่าทุกท่านเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าสมมติหันหลังให้นะมันก็ไม่ต่างกับสสหาเสียง
ค่ะ อืม
ในในพื้นที่ใช่ไหมในกรณีนี้ผมก็ดูว่า มันจะสร้างความสุขกทมได้ไงใช่ไหม
อืม
ถ้าอย่างอย่างอย่างที่ท่านประโมทว่าว่า สภาพบ้านเมืองกทมเนี่ยมันมันเสื่อมโทรมทรุดลงไปทุกวันก็คือรกหูรกตานะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันถึงเวลาที่จะต้องจัดระเบียบ
อืม
ตอนนี้ที่คุณกิตติมาบอกว่ามันยากแต่ผมมีความเห็นว่ายิ่งยากเนี่ยต้องรีบต้นเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลย
มันต้องคิดที่จะทำใช่ไหมคะ
ถูกไหม ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้
นี่ไงอาจารย์ก็มีไงบางพรรคเขาจะเอาสายไฟมุดลงดินไงเขาจะมี
ครับ มุดลง
Green City ไงอาจารย์
ก็มุดลงดินนี่เป็นการหาเสียงเกินจริงหรือเปล่าความจริงผมก็เห็นผมผมก็ฝันมานานนะที่อยากจะเห็นสายไฟฟ้ามุดลงดินเนี่ย
อาจารย์ประโมทเห็นไหมคะบางที่เนี่ยสายไฟฟ้านี่มันเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้นมัน น่ากลัวมาก
คือคือผมว่าตอน ที่ผมเข้ามาเรียนกรุงเทพใหม่ๆสมัยนั้นเมื่อ
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย
อือ
น่าจะทำได้เพราะเมืองเนี่ยผมจำได้ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์จอห์นเนี่ยความเจริญของเมืองมันมาสุดอยู่ที่แค่สะพานควาย
อืม
มันยังไม่โตเข้ามาจนกระทั่งลาม
อืม
ไปเขตปริมณฑล
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กรุงเทพกับนนทบุรีแทบจะเป็นจังหวัดเดียวกันนะมันมันมันกระจายไปหมดแล้วปทุมธานีก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะทำมุด
ใกล้กันนิด ค่ะ
สายไฟฟ้ามุดใต้ดินเนี่ยเป็นการหาเสียงเกินจริงหรือเปล่า
อาจารย์ว่าเกินจริงเหรอ แต่เขาไร้รอยต่อกับรัฐบาลก็ทำได้นะ
อืม <laughs> แม่ร้ายรอยต่อนี่ผมก็กลัวนะ เออมันตีความได้ได้สองนัยยะทั้งแง่บวกแง่ลบ
อ่าฮะ ให้อาจารย์ช่วยมองนโยบายอะค่ะนโยบายว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้เจาะว่าจะเป็นท่านไหนอะไรยังไงแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันทำได้จริงไหมคะ
ก็ทำได้จริงถ้าผมดูว่า ในกรณีนี้เนี่ยในในกรณีสายไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
อือฮะ
ทำไมเราไม่เอาโอกาสตรงที่ตอนทำรถไฟฟ้ารถใต้ดินใช่ไหมฮะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ต้องขุดอะไรอยู่แล้วก็ควรจะทำไปพร้อมกันทีเดียวอาจจะลองสักบางถนนก่อนก็ได้
ค่ะ อืม อืม
ผมดูว่าการที่จะทำทั้งกทมนี่ก็น่าจะยากแต่อย่างสิงคโปร์ก็เป็นเมืองเล็กมันน่าจะทำได้อย่างผมกลับมาไปเก็บข้อมูลวิจัยที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าสายไฟฟ้าเขาลงใต้ดินหมด
อืม
ใช่ไหมฮะหรือปีสองปีที่แล้วพาไปนักศึกษาไปดูงานที่เกาหลีใต้เขาก็สายไฟฟ้าลงใต้ดินหมด
อืม
ใช่ไหมฮะ
น่าจะทำได้ถ้ามีความตั้งใจจริง
แต่แต่ผมก็ดูว่าไม่ว่าโซลหรือหรือเอ่อสิงคโปร์เนี่ยมันก็เล็กกว่ากทมนะ
ค่ะ
อืม
กทมนี่เรา ผมว่า
เล็ก
ดีไม่ดีใหญ่กว่าปารีสที่ผมไปเรียนนะ
ค่ะ เล็กไม่กลัวแต่กลัวเรื่องว่าเอ๊ะมันจะมีทุจริตทุจริตคอร์รัปชันเยอะด้วยหรือเปล่า
ก็นี่ไง ไร้รอยต่อไง
<laughs> ตรงนี้ที่น่ากลัว
<laughs> ถ้า ขอให้มีรอยต่อดีกว่านะ
ครับครับครับ
<laughs> ต้องต้องเรียนถามอาจารย์ปราโมทค่ะเพราะว่า เออดิฉันดิฉันเข้ามาเรียนกรุงเทพเนี่ยดิฉันก็เห็นความวุ่นวายของกรุงเทพมหานครและนี่ขนาดย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเออเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะคะ
อ่า
แล้วพอยิ่งมาปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมันมันวุ่นวายมากอะค่ะมันวุ่นวายมากอาจจะเป็นด้วยคนเยอะขึ้นการพัฒนาที่มันถึงขีดสูงขึ้นมันก็เลยทำให้กรุงเทพดูวุ่นวายย้อนถามอาจารย์กลับไปว่ากรุงเทพสมัยก่อนในสายตาของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อ่าผมเป็นคนชาวกรุงเทพเกิดที่กรุงเทพโตที่กรุงเทพเป็นเด็กในกรุงเทพเรียนในกรุงเทพ
ค่ะ
ทำงานที่กรุงเทพอาศัยในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ ตั้งแต่เล็กจนถึงอายุเจ็ดสิบกว่าเนี่ย ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพ
อืม
ที่น่าสนใจทีเดียว เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นนครที่ผสมกับนครเกษตรกรรมกับนครเมือง
เกษตรกรรม
นะฮะกรุงเทพเนี่ยเอางี้สมัยไม่ต้องไปย้อนยุคมากหรอกครับเอาสมัยก่อนพศสองพันห้าร้อยนิดๆเนี่ย
อืม ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยผมคิดว่าชาวกรุงเทพมหานครมีความสุข มีบางส่วนที่เป็นพื้นที่สีเขียว มีนาบางซื่อเป็นนานะฮะ
ฮะ ฮะ
บางซื่อเนี่ยเป็นนา
ตรงตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ
บางซ่อนเป็นนา
อ่าอ่า
มีเอ่อมีอะไรล่ะมีเลี้ยงวัวอยู่ริมทางรถไฟ
ฮะ
มีความสุข
ครับ
สวนทุเรียนก็อยู่ชายชายกรุงเทพ
ครับ
นะฮะบางเขนมีทุเรียน
ฮะ
อาจารย์ให้อาจารย์บอกว่ามีความสุขเพราะฉะนั้นอาจารย์นิยามได้ไหมคะว่าความสุขของอาจารย์คืออะไร
ความสุขของมนุษย์เราเนี่ยความสุขพื้นฐานนะคือหมายความว่าในชีวิตประจำวันประจำวันของเราไปทางไหนก็มีความอะไรโล่งโปร่ง
อืม
อากาศหายใจก็อะไรบริสุทธิ์แล้วก็ การพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถพักผ่อนได้ทุกที่
ค่ะ
คูคลองน้ำใส
ฮะ
นะฮะเดินได้ไอ้นี่คือความสุขขั้นพื้นฐานต้องการแค่นี้เอาแค่นี้พอ
อืม
อย่าไปเอามากเลย
อืม
นะเอาแค่นี้เราเพราะว่าถ้าแค่นี้พร้อมเพรียงตอนเย็นๆชาวบ้าน จูง
ฮะ
ลูกจูงหลานมาเดินเล่น
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีนะ
ไม่มีฮะ
จะไปเดินเล่นที่ไหนอะคะอาจารย์
ไม่มี
<laughs> ทำไมไม่มีหายไปยังไงผมไม่ทราบ
ฮะ
เราจะไปเดินเล่นที่ไหน
เพราะความวุ่นวายที่เมื่อกี้พูด
ฮะ
อืม
ถึงนะ
ฮะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่นะครับ
ความ
บ้านผมเนี่ยมาปลูกใหม่ๆที่เขตบางซื่อ
อืม
พศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นหลังที่สองหลังที่สามเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นในย่านนั้น
ฮะ
อืม
กลางนาพอสมควร
ฮะ
อืมบางซื่อเป็นนา
ครับ
อ่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
ฮะเป็นนาฮะ <laughs>
ตอนนี้ไม่ใช่เอาละเราจะไปห้ามว่าจะเหมือนอย่างเดิมไม่ได้
ค่ะ
มันต้องพัฒนาขึ้นดีขึ้นแต่การพัฒนาขึ้นดีขึ้นมันต้องมีรากฐานมีระบบเอ้ยมันเดินไปในทิศทางที่สวยงามนะไม่ใช่แบบสเปะสปะสเปะส
อืมอืม
ฮะ
ปะของเรามันเอาละ เราก็โทษเราก็โทษว่าเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยมัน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 เป็นอย่างเงี้ย <laughs> อ้าวอันไม่โทษกันแต่ยังไงยังไงล่ะครับในสิ่งที่มันเป็นไปเนี่ยมันก็ต้องมีกฎกติกาอยู่ในกรอบบ้างพอสมควร
ค่ะ
นะครับ <coughs> ในกรอบเวลาเนี้ยที่ผมเห็นว่ามันเปลี่ยนไปชนิดที่เรียกว่ามันถึงคราวที่ต้องรื้อฟื้นปฏิรูปแล้ว
อืม
ถนนสายสำคัญสำคัญอะไรเมื่อก่อนเนี่ยโล่งโปร่งนะเดินไปไหนมาไหนยามเย็นจะพาลูกพาหลานเดินได้ นะครับแต่ผมไม่ได้อยู่ย่านนั้นผมไม่ได้พาเดินแต่เดี๋ยวนี้มันมันเต็มไปพื้นเป็นไม่ว่าจะเป็นฟุตบาทไม่ว่าจะเป็นขอบถนนผิวจราจรส่วนหนึ่งมันเป็นที่ขายของหมดอ่ะ
ฟุตบาทเอาไว้ให้วินมอเตอร์ไซค์จอดเอาไว้ให้ร้านค้ามาตั้ง
อ่ะนี่แหละครับไอ้นี่แหละครับ ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่เพียงช่วยครู่ช่วยยามนะครับ
ค่ะ
มัน ต่อวันนี่สิบสามสิบสี่ชั่วโมงนะ
อืม
นะ
ฮะ
ต่อวันนะ
ค่ะ
ไอ้นี่ละแล้วมันจะ แล้วมันขยายไปทั่วไปหมดเนี่ยไอ้นี่รุนแรงขนาดไหน
อืม
นะไอ้นี่แหละครับมันทำให้อะไรล่ะชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่ผ่านไปมาผู้คนที่อาศัยอยู่ในท้องที่นั้นเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเออนี่ชีวิตฉันเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียวนะ
มันเหมือนถูกจำกัดกรอบมากขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์
คนมากขึ้น
มันก็เลยถูกจำกัดพื้นที่มากขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ไอ้คนมากขึ้นแน่นอนแหละครับสังคมคนมากขึ้นแต่ว่ายังไงยังไงต้องมีมีกฎกติกา
อืม อืม
มีกฎกติกาไอ้กฎกติกานี่มันหายไปไหน
ค่ะ
กฎกติกาต้องดูแลด้วยผู้บริหารกรุงเทพมหานครทุก ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะ ผู้บริหารผู้ว่าทีม ต่างๆของท่านรองผู้ว่า แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่ดูแลแต่ละส่วนแต่ละส่วนมันต้องอย่าให้ออกนอกกรอบ
อืม
นะ
คำว่าออกนอกกรอบคือ
คือหมายความว่ามันอะไรล่ะใครใครทำอะไรทำได้
ทำอ่า
นี่แหละครับ
ครับต้องต้องจัดระเบียบอ่ะ
ต้องจัดระเบียบเรียกว่าไงดีอะ
อืม
เวลาเนี้ยมันมัน
ไร้ระเบียบอะคะ
มันขยายขยายตัวไปหมดแล้ว
อืม
แต่ผมจะยกตัวอย่างถนนอะไรก็ได้
มันทุกถนนไง
กรมชลประทานผมอยู่ริมถนนสามเสน
ค่ะ
สมัยที่ผมจนกระทั่งตั้งเรื่อยมาพอจนกระทั่งถึงผมเป็นอธิบดีเกษียณจากอธิบดีถนนหน้ากรมชลประทานถนนสามเสนโล่งโปร่ง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะ
ดิฉันกำลังนึกภาพโล่งโปร่งแต่นึกไม่ออก
ว่ามันแม่อยู่อยู่กันแบบถนนก็คือถนนฟุตบาทก็คือฟุตบาทคนเดิน
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ จะมีจักรยานบ้างก็ถีบไปมีหาบเร่บ้างก็หาบไปแต่นี้ไม่ใช่ปักหลักขายของหมดเลย
ค่ะ อืม อืม
นะ
ยึดพื้นที่
ผมจะเดินไปร้านนู้นเดินเดินไปร้านนี้อะไรมันรู้สึกมันชุลมุนและอนุญาตกันมาได้ยังไงทำไมไม่ดูแล
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะที่นี่อย่างเดียวมันย้ายทั่วกันไปหมดลามไปจนทั้งถึงถนนสามเสนจะไปถึงเกือบถึงเทเวศอะไรทำนองเนี้ยลามไปถึงบางลำพูบางลำพูบางลำพูไปได้ที่ไหนขับรถไปได้ที่ไหน <laughs> ว่าลามไปหมดและไอ้นี่จะบอกว่าเป็นอะไรล่ะ ต่างชาติชอบเอ๊ะอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่นะ
อืม อืม
ต่างชาติเขาชอบนะก็เห็นเป็นความสนุกสนาน
ค่ะ
ที่คือมามาท่องเที่ยวประเทศไทยอ่ะ
ช้อปปิ้งอ่าช้อป
ชอบ
อ่า
ปิ้ง
เป็นความสนุกสนานเอ๊ะแปลกดี
อ่า <laughs> เพราะเพราะเขาไม่เคยเห็น
แต่จริงๆ
<laughs> ไอ้นี่ไม่ถูกอ่ะ
<laughs> ไม่ถูก
ค่ะ
อ้าวนี่ผมพูดถนนถนน
ไม่ถูก ครับ ฮะฮะ
นี่แค่ถนนเดียวนะ
เดียวที่ใกล้ชิดกับผมถนนหน้ากรมชลประทานลามไปตลอด
ค่ะ อืม
นะครับ อ่าแล้วพามาพูดถึงแถวประตูน้ำสิ โอ้ยจนมองไม่เห็นว่าอะไรเป็นอะไรทั้งทั้งที่ในช่วงสิบปีหลังสิบห้าปีหลังนี่นะครับไอ้นี่มันผมถึงบอกว่า
อืม ค่ะ อืม
อยากจะเห็น ถนนก็ดีคลองก็ดีคลองเนี่ย
ฮะ
<laughs> มันให้โปร่งโล่ง
ฮะ
คลองก็คือคลองถนนก็คือถนนก็แค่นี้
อาจารย์เคยนั่งใช้บริการเรือแสนแสบไหมคะ ดิฉันเนี่ยใช้บริการเรือแสนแสบแล้วปรากฏว่าน้ำเนี่ยมันกระเด็นขึ้น
กระเด็น
รู้สึกเลยว่า
เอาละ ถ้าถ้าคลองคือคลอง
ไม่รู้ว่าคลองมันคืออะไรตอนนี้
และไอ้น้ำเนี่ยมันจะแปรสภาพมามีคุณภาพดีเอง
ค่ะ
เชื่อผมเถอะ
อ่า
นะครับแล้วคลองเนี่ยสามารถจะขุดขยายให้ลึกให้กว้างตาม ตามที่คลองควรจะเป็นได้ แล้วนั้นก็จะดูแลระบบของน้ำท่วม
ฮะ
อืม
อุทกภัยได้ อย่างน้อยก็มากกว่าครึ่งหนึ่งของที่มันเกิดเรื่อง
ค่ะ
ฮะ
นี่ฮะ
อืม
นี่แหละครับ นี่ต่างประเทศเนี่ย กรุงโซลก็ดี
ครับ
เขาก็มีปัญหาแบบนี้ก่อน
ฮะ ครับ
แต่เขาจัดครับ คลองก็เคยน้ำเน่าเสียชนิดเต็มมหากาฬเนี่ยไม่จะคลองอะแม่น้ำผ่านใจกลาง
ฮะ
กรุงเขา
ครับฮะ
ก็เขาต้องทำอ่ะไม่งั้นก็ตายอ่ะ
อืม
ไอ้ของเรานี่มันถึงเวลาต้องทำหรือเปล่าปฏิรูปหรือเปล่า
ทำ ทำจนสวยจนเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ว่า
อืม
นะ
พออะไรแต่อะไรมันสะอาดถูสะอาดตา
ครับ
มาไอ้ยามเย็นนี่ลูกหลานหรือว่าใครจะขับรถมา
อืม
จูงเล่นเดินเล่นนะฮะ สูดสูดอากาศอากาศมันก็บริสุทธิ์ไม่เหม็นนะเดินได้อะไรได้อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคลองต่างๆในกรุงเทพก็แหมน่าเสียดายเหลือเกินทำไมมันเป็นอะไรก็ไปหมดเนี่ย
เวนิสบ้านเราไม่เหลือแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
เอาไม่ต้องไปพูดถึง <laughs> แล้วจะก่อปัญหานะฮะไม่สามารถที่จะทำงานทำหน้าที่ระบายน้ำ
ค่ะ อ่า
ฝนตกน้ำท่วมขังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะมันติดนู่นติดนี่
ค่ะ อ่า
จะพัฒนาขยายคลองให้มันกว้าง เต็มเขตคลองก็ทำไม่ได้
อืม
เพราะบ้านเรือนปักเข้าไปแล้ว พ้นจากขอบตลิ่งไปอย่างน้อยก็สองเมตรสามเมตรสองข้างก็เหลือคลองนิดเดียว
ค่ะ
ขุดลอกไม่ได้นะครับขุดลอกไปแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าจะขุดลอกขุดลอกขุดกันจริงหรือเปล่าเพราะว่า
อืม อืม
มันติดน่ะ
อืม
สตังค์หมดแต่ขุดคลองลอกคลองไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวคลองบางซื่อเนี่ยไปดูสิครับ
อืม อ่า
มันมัน มันอะไรคลองบางเขนเนี่ยผมเห็นมาด้วยตลอดนี่ผมผมผมทำไมผมพูดเรื่องนี้เพราะผมเป็นคนที่อยู่ที่อยู่ในนี้นะเมื่อก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมันเป็นมาหนักขึ้นในยุคปัจจุบันนี่แหละยุคปัจจุบันไม่ใช่ว่าปีสองปีนะก็ประมาณสักสิบปีนี่แหละ
อือหือ อืมสิบปีหลังมานี่
หรือสิบปีสิบกว่าปีมาเนี่ยหรืออาจจะยี่สิบปีก็ได้แต่ยุคปัจจุบันก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
แต่ไม่ได้เรื่องเรื่องเรื่องต่างๆเนี่ยเราเราไม่ใส่ใจในเรื่องกฎกติกาในเรื่องอะไรต่างๆเอ่อปล่อย
อืม
แล้วผมไม่โทษประชาชนหรอก คนคนกรุงเทพยากจนผมเข้าใจ
ค่ะ
เมื่อเขายากจนเนี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนหาที่อยู่ของเขา อ้าว นี่แผนงานของกทมหรือแผนงานสวัสดิการของกรุงเทพร่วมกับรัฐบาล
อืม
ได้ไหม
อืม
จัดระบบซะหาที่อยู่ยังไงก็แล้วแต่เป็นระบบยังไงก็ได้แหละเหมือนในประเทศเกาหลีเขาหาที่อยู่
ฮะ ฮะ ครับ
เอาขึ้นในแนวสูงก็แล้ว
ฮะครับ
ที่เปล่าๆของกทมที่ตาบอดจะมีเยอะ ก็จัดมาตั้งว่ากันไป ไม่ได้เรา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 ไม่เคยคิดที่จะอะไรปฏิรูป
อืม
พื้นที่บริเวณกรุงเทพมหานคร ให้มันโล่งให้มันโปร่งให้มันสะอาดหูสะอาดตาไอ้ตัวนี้สำคัญนะผมอย่างอื่นที่มันเรียกว่าต่อสู้ทางด้านการเมือง บริการฟรีนี่ผมไม่แน่นะแล้ว
ค่ะ
สวนสาธารณะมันไม่มีที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ อ่าที่เป็นเป็นจริงๆจังๆเห็นใจเกิดขึ้นไม่ได้
อืม
และไอ้ใต้ทางด่วนที่พูดพูดกันนะ แล้วก็ทำมาสิ
อืม
มันก็ปล่อยให้มันเป็นลุงรังอยู่นี่นี่นี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งผมมองว่าทำได้
อ่า
ผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่เลือกตั้งเข้ามาน่าจะชูประเด็นในพวกนี้
ค่ะ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นทางกายภาพเนี่ยให้ประชาชนได้มีความอะไรล่ะชื่นอกชื่นใจ
อืม
นะครับ
ค่ะ อาจารย์สุรพลเห็นบ้างไหมคะว่ามีผู้สมัครท่านไหนเนี่ยเสนอนโยบายที่เป็นรูปธรรมเหมือนที่อาจารย์ปราโมทพูดมา
ฮะ ครับ ก็ก็ก็ยังไม่เห็นนะส่วนใหญ่ ผมดูว่ากว่าครึ่งหนึ่งก็เป็นประชานิยม อย่างเช่นรถเมล์ฟรีร
อืม
<laughs> ถเมล์ติดแอร์ฟรีหรืออะไรเงี้ย
มันก็มันก็วูบวาบไปมันก็
ใช่ไหมครับมันก็วูบวาบแล้วก็มันก็ไม่ต่างกับการเมือง
ค่ะ
เลือกตั้งสสนะ
อือฮึ
แล้วก็ผมก็ยืนยันท่านอาจารย์ประโมทนะฮะว่า ความสุขมันกลายเป็นความฝันแล้วของคนกทมในอดีตนะฮะ
อืม
ผมจำได้ว่าตอนมาเรียนหนังสือมศหนึ่งที่โรงเรียนเซนต์จอห์นเนี่ย ก็ก็ยืนก็ยืนยันที่ท่านประโมทบอกว่ากรุงเทพมีลักษณะเป็นเมือง เทศบาลมหานครขนาดใหญ่ที่มันกึ่งเกษตรกรรมอยู่ด้วย
ค่ะ
ผมนั่งผมมาอาศัยบ้านของคุณลุงอยู่ที่
อืม
ตลาดรังสิตนะฮะ
อืม
อืม
ท่านเป็นทหารเสนารักษ์ท่านท่านทำงานสถานีอนามัยแล้วก็เปิดคลินิกอยู่ตลาดรังสิตนี่แหละก็นั่งรถเมล์รังสิตหัวลำโพงสีส้ม
ค่ะ
อืม
นะครับ <laughs> มาก็สองข้างทางตอนนั้นเนี่ย ตั้งแต่รังสิตมาจนถึงราชราชเทวีเนี่ย
อืม
มีต้นจามจุรีนะฮะแต่ถูก
อืม
อืม
ตัดไปสมัยจอมพลประภาสนะฮะใช่
อ่า
อืม
ไหมฮะ
อ่า
คือคือคือผ่านมาหน้าเกษตรก็โอ้โหร่มเย็นนะฮะ
อ่า
ร่มเย็นแล้วมันมีความสุขนะฮะ
อืม
แล้วก็เวลามาถึง
อ่า
ผมผมเรียนเซนต์จอห์นใช่ไหมฮะตรงที่เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นสวนจตุจักรนี่ยังไถนากันอยู่เลย
อ่า
อืม
<laughs> ยังไถนากันนะฮะ
อ่า
ซึ่งมันแตกต่างจากภาพที่เราเห็นในจอทีวีนี้
ฮะ ครับ ฮะฮะ
ทุกวันนี้นี่เป็นเมืองคอนกรีตอย่างที่บอกไปแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเราต่อต้านความเจริญที่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ปราโมทพูดก็ดีหรือว่าดรสุรพลพูดก็ดีเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
เราอยากจะเห็นวิสัยทัศน์
ฮะ
ของคนที่เป็นผู้นำกรุงเทพ
ต้องต้องเป็นความเจริญที่มีการจัดระเบียบด้วย
อืมตรงนี้
อ่า
นะครับ
สำคัญ
กุ้ง
แล้วก็ ที่ที่ที่สำคัญก็คือว่าอีก
ครับ
ค่ะ
อีกอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ผม คือคือน้ำตาตกในนะ
ค่ะ
ในฐานะที่หลังจากนั้นผมก็เข้าจุฬาใช่ไหมฮะเรียนรัฐศาสตร์จุฬาสยามสแควร์เนี่ย
อือฮะ
นะฮะ
สมัยก่อนเนี่ยน่าเดินน่าเที่ยว
อ่า
น่า แล้วมีความสุขที่ไปเดินนะแต่คราวนี้เนี่ยผมผมดูแล้วมันรุงรังหมดเลยฮะ
รุงรัง
รุงรังหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็มีแผงลอยมีอะไรเต็มหมดนะเมื่อก่อนนี่ไอ้ไอ้สยามสแควร์เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าย่านช้อปปิ้งที่ไม่ไม่
อืม
high-rise นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าใกล้วังสรรพทุมอะไรด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวนี้โอเคแม้ว่าจะมี
อ่า
high-rise เนี่ยผมผมก็ไม่ได้ต่อต้าน high-rise นะแต่ว่าถ้าให้มันมีการจัดระเบียบแต่นี่ถนนฟุตบาทอะไรเดี๋ยวนี้ยึดครองกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ยึดพื้นที่หมดเลยแล้วไม่ใช่เฉพาะกลางคืนนะกลางวัน
อืม
ใช่ค่ะ
กลางวันก็มีเต็มไปหมดเลย
อืม
เมื่อก่อนนี่ไอ้ไอ้ไอ้ฟุตบาทของสยามสแควร์นี่ยังเดินเล่นได้นะ
อืม
ค่ะ
เดินเล่นได้
อืมแล้วก็ต้องเห็นตอนเวลาน้ำท่วมนะคะอาจารย์โอ้โห
อ่า
น้ำนี่แบบเน่ามาก
อ่า อ่าใช่แล้วพวกขยะพวก
<laughs> เพราะว่าขยะมันจะเยอะมากจริงๆนะคะ
อ่า
อืม
ตอนนี้พอทำอาหารขายอาหารบนฟุตบาทเนี่ยมันก็จะเทไอ้พวก
อืม อืม
อะไรอะ
อืม
พวกไขมันพวกอะไรนะฮะ
คราบใช่ค่ะใช่ใช่ดิฉันนี่เคยมีประสบการณ์กับน้ำท่วมที่สยามสแควร์แล้วก็
ฮะ ครับ
เท้าที่ลงไปย่ำในน้ำอะค่ะโอ้โหพอขึ้นมานี่แบบดำแล้วก็คราบเยอะมากอะนะคะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมีอย่างที่ดิฉันเกริ่นเอาไว้คือกลุ่มพลังผู้สูงวัยอย่างที่บอกไปว่าผู้สูงวัยเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์การทำงานประสบการณ์มุมมองต่างๆนะคะท่านเห็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่แน่ใจว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคที่แย่ที่สุดหรือเปล่าด้วยปัจจัยอะไรหลายๆประการเนี่ยนะคะแล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าอยากให้กรุงเทพมหานครเนี่ยมีการพัฒนาหรือมีการปรับปรุงที่ดีขึ้นเนี่ยผ่านสายตาผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยควรจะต้องทำยังไงเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามารู้จักกลุ่มพลังสูงวัยกันค่ะ
ฮะ ฮะ ครับ